คือชอบแต่ก็ไม่ยุ่งอ่ะคือรู้สึกว่าก็น่ารักดีอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าเป็นณปัจจุบันตอนเนี้ย อันนี้ฉันเพิ่งอาบน้ำฉันก็เลยแบบว่าเช็ดผิวแล้วก็ทาครีมใช่ปะฉันเล่าอะไรให้ฟังฉันเล่าอะไรแล้ววะฉันให้ถ้าฉันให้ฉันเล่าอ่ะฉันก็เล่าได้แต่ฉันจะไม่ลบเข้าใจปะ อันนี้เรียกว่าสื่อเรื่องชาวบ้านไม่นะ จับละ ฉันจะเล่าอะไรฟัง อะไรหรอ พบเห็นเด็กม.ปลายเป็นยังไงบ้างในความคิดของฉันใช่ปะ ทำตัวเยอะอะ เยอะยังไงหรอ คือมึงจะเรียนไปเรียนเมืองนอกหรือว่าไง ถ้ามึงไปเรียนเมืองนอกมึงก็ต้องเรียนแล้วก็ไปสอบชิงทุนเลยใช่ปะล่ะ ใช่ปะมันออกแนวนั้นไง ไม่จะเล่าให้ฟังมันจะมีสองกรณีแบบว่า น้องแถวบ้านก็ยังต้องไปเรียนพิเศษนะทั้งที่เรียนโรงเรียนที่จัดว่าดีมากนะ พวกมึงโง่กันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เอามันออกไปให้หมดเลยดีให้มันโง่ขนาดนั้นน่ะ ถ้าเรียนไม่ได้ก็เอามันออกไปให้หมดเลยไม่ต้องเอามันเข้ามาให้มันไปเรียนพาณิชย์บ้างอะไรบ้างพาณิชย์ดีๆก็ยกขึ้นไงอย่างตั้งจิตก็ดีไงดีจริงอ่ะ กฎระเบียบเขาเข้มเข้าใจปะอ๋อเวลานั่งเรียนก็จะรู้สึกแบบ คือแกฉันไม่รู้จะพูดไงคือความรู้สึกนะในขณะที่เรียนคือแบบ เอางี้จะพูดอะไรให้ฟังวิธีคัดของตั้งจิตนะจะให้ตอบคำถามว่าอยากเรียนสายอะไร ฉันก็จะเขียนอยากเรียนสายคอมพิวเตอร์เลขาการขายหรือว่าสายอะไรใช่ปะหลังจากเราเรียนรวมเทอมหนึ่งมาแล้วใช่ปะเรียนปีหนึ่งนี่คือต้องเรียนบัญชีเบื้องต้นเรียน บัญชีเบื้องต้นก็เหมือนมีเดบิตเครดิตเรียนหนี้สินสินทรัพย์กำไรเงี้ยก็ได้สี่ไปอะไรเงี้ยใช่ปะ ฉันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยตลอดแบบว่าพอตั้งใจเรียนมากๆก็ต้องมีปัญหากับกู <laughs> จะปะ มีแบบว่า แบบว่าฉันจะเล่าให้ฟังแบบว่ามันเป็นความสุขที่อยู่ในโรงเรียนเล็กๆอะ แล้วฉันมาจากโรงเรียนเล็กๆใช่ปะฉันเลยรู้สึกว่าอ๋อมาโรงเรียนโฮจิอะฉันก็จะสังเกตตาแค่นั้นแหละส่วนมาก แล้วแบบว่าฉันมานั่งดูกำไรหมุนเวียนใช่ปะอันนี้ฉันไม่ได้สนใจไงเข้าใจปะแต่คือถ้าหลวงไม่ support อะไรเลยใช่ปะตอนเนี้ยอีเอกชนใช่ปะอ๋อ ไอ้พูดเรื่องพนักงานโรงงานใช่ปะที่อ่านข่าวใช่ปะไม่แกแท็กซี่อะราคามันอย่างนั้นอยู่แล้วรถติดมันก็ขึ้นแต่หลังๆเนี่ยข่าวมันออกในความเป็นจริงมากขึ้นในความคิดของฉันไงคือความเป็นจริงมากขึ้นความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยทีนี้ฉันอยากให้เติมฟิสิกส์ลงไปในวิชาของพาณิชย์คือ อย่างเช่นฉันเรียนสถิติแบบรวมใช่ป่ะถ้าแกเติมฟิสิกส์ในการดำเนินชีวิตลงไปด้วยฉันจะรู้สึกแบบว่า คือฉันจะบอกได้ฟังฉันเรียนฟิสิกส์แบบว่ามากะวิศวะจุฬาใช่ป่ะก็คือพี่ป่วยใช่ป่ะคุณป่วยเนี่ยแกก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เล่าให้ฟังว่าแม่ของคุณป่วยก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของคุณป่วยเนี่ยไม่สมควรเอามาพูดมันคือเรื่องของพี่ป่วยเขาไงแต่แกก็เรียนพิเศษมาเยอะไงเข้าใจป่ะเรียนแบบหมดเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยคือเราฉันไม่ได้สนใจไงแต่ฉันแค่ฟังผ่านหูแล้วฉันคิดว่าแต่ฉันไปเรียนฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฟิสิกส์คือความเป็นจริงของชีวิตอะมึงต้องยืนพื้นนะมึงเข้าใจปะถ้าเด็กพาณิชย์จะไม่แบบเพ้อฝันและจินตนาการแบบว่าหลุดลอยอะไรเงี้ยต้องเรียนฟิสิกส์ให้มันยืนพื้นนะเข้าใจปะ ดีมากฉันบอกเลยแกจะดำเนินชีวิตแบบดีขึ้นอะถ้าแกรวมสรุปอะไรมาแล้วนะสรุปในความเป็นจริงที่เด็กต้องใช้จริงๆอะฉันจะบอกให้